ปีศาจหางจากนครลิ้นฟ้า
310 คะแนนผ่านไป
กับบั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับ ทีมงานธรรมยุ่นนะครับ
ทีมงานธรรมยุ่น
เบิ่งไปนำกัน ลุ้นไปนำกันนะครับ กับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ
จอมวางหางจากนครลิ้นฟ้า จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ไป ที่นี่เลยนะครับ กับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ แน่นอนมากๆ นะครับ นี่คือยอดคือคอของทีมงานธรรมยุ่นนะครับ แน่นอนมากๆ นะครับ
วางหางเลยนะครับ
ปีศาจหางจากบ้านลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อยนะครับ
นี่ก็ผมจอมวางหางจากนครลิ้นฟ้า นี่สูงเบิ่งกันไปเรื่อยๆ การวางหางเริ่ม
หางปี บ่หัก มันบ่ขาดบ่หัก
จริงจังนะ จริงจังเยอะๆ วางติดต่างๆ จังหวะแรกนี่ขวางเต็มๆ ลำเลยนะครับ เอาโยกไว้เคลื่อนนิ่มๆ เบาๆ สูง 100 ผ่านไป
ขออีก 300 น้อยๆ นะครับ
โอ้ย เบาครับ เอาเลย
เก่ง มันยังมีกำลังครับผม มอดตอนนี้ได้เยอะ
มอดแต่มอดเลยเอา
เอาของวางไปเลยนะ
แค่เห็นแล้วบ่
กลับไปที่เย็นซะ
โอ้ย ละเขียวเอ้ย ไปใส่น้องบักลา ไอ้ลำนะเถาะ
นิ่งเหลือเกินนะครับ
ครับ
นิ่งมากๆ
แต่เก่าดอกโคตรลำ
ให้นะต่อ 160 ผ่านไป
ให้ขึ้นมาสาพี่ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาบักอ้ายที่ได้วอน วอนวอนหา วอน เขียวเออ
หางหัวด้านซ้าย
นิ่ง เบา แล้วก็สูง
ครับผม
โตเลย
ครับ ตั้งแต่วางหางเริ่มต้นกำลังหมุนในครึ่งรอบนะครับ แรกๆ ก็เอาหัวทดลอง ตอนนี้เอาทางหางเป็นตัวทดลองนะครับ
นิ่ง เบา แล้วก็สูงนะครับ ถามหา
200 ครับ
อึ่งไข่เลยนะครับ บั้งนี้
ผ่านไป
เบียร์ เบียร์ ฟังเบียร์ เบาดี เบาดี พี่น้องนะครับ หมุนแต่ละรอบละรอบนี่ได้หลายสิบวินะครับ
เบิ่งกัน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันนิ่งนะครับ
ครับ นิ่งมากๆ
เพราะว่ามันนิ่ง เบิ่งกันไป
นี่แหละ อีกจักหน่อยยุ่นก็จะมาหาพอดี
เพราะว่าเลขมันสูง ต้องลุ้นทุกช็อตนะครับผม ใส่หัวเป็นตัวเดินแล้วนะครับ เริ่มขยับ เริ่มวนครับ
งาม โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวเราเป็นบินกัน
อุ้ย
เราเป็นบิน
มาเนี่ยก็ยังไม่เป็นดังตัง เดี๋ยวบอกว่าเราตกใจเบิด
บ่ต่ำ บ่ต่ำ ป๋าบ่ต่ำ อยู่อีกไกล
20,000 ฟุตเลย สูงกว่าเครื่องบินนั่นบ่ สูงอยู่เด้ค่ะ
ลักษณะลงคือจั่งบั้งไฟปลูกนะครับ โตโล โตโล 280 ผ่านไป
บินสูงมากๆ นะครับ ขนาดซูมยังเห็นน้อยๆ เลยนะครับ
จักละ เห็นยังไงก็ว่าจังซั่น อารมณ์กรรมการ ปล่อยลง ปล่อยเคลื่อนเบาๆ นิ่มๆ
เห็นอยู่บ่ ฝากหางจากนครเมนฟ้า
310 คะแนนผ่านไป ได้อีก 100 กว่านะครับ เบิ่งนะครับนี่ ด้านบนฝากขาวไว้บางๆ
เป็นบั้งไฟในสายอื่นไกลนะครับ ครับผม เป็นบั้งไฟในสายอื่นไกล มื้อวานนี่ว่าสิมาชิงเงินแสน กำมือผิดนะครับ
หันไม่มาตามมื้อวาน อาจจะได้เงินแสนตามมื้อวาน
โอ้ย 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 ไป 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 ไป
พี่น้องครับ 375
375 คะแนนนะครับ
มันสิแน่สินอนสิท่าน
375 คะแนน โอ้ย